จากเดิมมี 3 ไลค์เองนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 119 ไลค์กันเลยเนาะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวค่ะเว็บไซต์ KM-Social กันเนาะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ใน IG หรือ Instagram กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM-Social กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ IG หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นถูกใจรวดเร็วอันใหม่ตรงนี้นะคะ บริการตรงนี้นะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ จะกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะกดที่จุด3จุดตรงมุมตรงนี้นะ Copy ลิงก์มาเลยนะคะนำมาใส่แท็บเลยค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้เราจะเพิ่ม 100 เนาะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะก็รับโบนัส 5% เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะ ช่องทางต่อไปนะคะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถมาอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามนี้กันไปได้เลยค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดนะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์นะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรเนาะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความนะ หรือต้องการใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถคลิกแอดไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @km-social ก็ได้นะคะ กลับไปเนาะ แล้วก็เมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจนะคะ เราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ แล้วก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% กันด้วยนะคะ และในตอนนี้นะก็มีเมนูใหม่นะคะ ก็คือเมนูซีรีส์หนังจีนอยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะครบ 500 บาทกันแล้วเนาะ ก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะคะฟรีๆไปเลยค่ะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ IG ของเรากันเนาะ ไปดูยอดไลค์โพสของเรากันนะคะ ก็โพสอันนี้นะคะ ยอดไลค์อยู่ที่ 3 ไลค์นะคะ อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเราค่ะ จากเดิมมี 3 ไลค์เองนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 119 ไลค์กันเลยเนาะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ เมื่อกี้เรากดสั่งซื้อกันไปไม่ถึง 2-3 นาทีกันเลยนะเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM-social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยเนาะ หากวันนี้ผิดประการใดไปนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ